เกษตรทำเงินสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่แล้วก็ผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนทุกๆคนครับ แหมพี่ๆทุกคน ถือว่าค่อนข้างจะตาดีแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่สังเกตมากๆนะครับ ที่สอบถามกันมา <laughs> ว่าทำไมใบทุเรียนของผมเนี่ยใหญ่จังเลยนะครับ คืออย่างนี้ครับหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้นนี้ผมบอกพี่ๆเพื่อนๆแล้วนะว่าต้นนี้ ผมจะทดลองทำลูกปีนี้นะครับ เพราะว่าเขาได้อายุประมาณ สามปีกว่าสี่ปีนะครับ เหตุผลที่ต้นทุเรียนสี่ปีผมมันไม่โต เพราะว่าผมเพิ่ง ลงมือทำแบบจริงจังนะครับ ผ่านมาหนึ่งปีก่อนหน้านี้ก็ให้พ่อดูแลพ่อจัดการไปนะครับ เขาก็ทำตามความเข้าใจของเขาซึ่งไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ อย่างถูกต้องแล้วก็อย่างตรงไปตรงมาสำหรับต้นทุเรียนนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใบทุเรียนใหญ่นะครับสำหรับใบทุเรียนใหญ่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆทำแล้วใบมันไม่ใหญ่นะครับ แสดงว่าพี่ๆเพื่อนๆไม่ปกตินะครับ เหตุผลไม่ปกติเพราะอะไรรู้ไหมเพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูฝนครับหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับเราให้สารอาหารนะครับให้ปุ๋ยถูกช่วงเนี่ย ยังไงใบเขาก็ใหญ่นะครับเพราะอะไรครับปัจจัยอีกเรื่องนึงที่ทำให้เขาใบใหญ่ก็คือน้ำฝนครับ น้ำฝนเขาจะมีไนโตรเจนนะครับซึ่งสมบูรณ์มากๆเป็น เป็นน้ำทิพย์นะครับจากฟ้านะมาชโลม ต้นทุเรียนของเรานะครับไม่ใช่ว่าต้นใหญ่อย่างเดียวแล้ว จะใบใหญ่นะครับมาดูอีกต้นนึงก็คือต้น ต้นขนาดปีครึ่ง นะครับผมตัดแต่งกิ่งไปแล้วเนี่ย เพราะว่า อันนี้ประมาณตัดแต่งกิ่งไปประมาณสามสัปดาห์พี่เพื่อนลองย้อนไปดูคลิปได้นะครับเนี่ยใบใหม่เขาขึ้นมาเข้าสู่ใบเพสลาดแล้วก็ ใกล้จะเป็นใบตันแล้วเห็นไหมครับใบเขาก็ใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับเนี่ยเห็นไหม ใบชุดเนี้ยชุดแรกหลังจากที่ตัดแต่งไปแล้วอย่างเงี้ยครับ เนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องแปลกฉะนั้น ถ้าเป็นของพี่เพื่อนๆตัดแต่งกิ่งแล้วใบมันยังเล็กแสดงว่า ไนโตรเจนของเรายังให้ให้น้อยไปนะครับอาจจะเพิ่ม ตัวปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนสูงแล้วก็อีกอันนึง ที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือในการให้ เรื่องของฮอร์โมนเพิ่มเติมนะครับฮอร์โมนเพิ่มเติมพวกฮอร์โมนสาหร่ายนะครับฮอร์โมนพืชฮอร์โมนทุเรียนทั่วไปเงี้ยครับเพิ่มเติมได้เลยสิบแปดชนิดยี่สิบเอ็ดชนิดอะไรก็แล้วแต่ คือฉีดพ่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้เขาแบบ ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยนะทุกคนเป็นช่วงที่ ทั้งสภาพอากาศทั้งน้ำนะครับ ทั้งปุ๋ยทั้งอะไรหลายๆอย่างมันเอื้อต่อการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนมากๆฉะนั้น ก็ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ลองลอง อวิธีการที่ผมได้แนะนำไปบ้างก็ได้นะครับ แต่ถ้า เจอปัญหาอะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอันนี้ผมทำเป็น ใบชุดที่หนึ่งนะครับใบชุดที่หนึ่งละเนาะพร้อมละเดี๋ยวเข้าสู่ใบตันก็เดี๋ยวจะได้ เติมปุ๋ยนะครับเติมปุ๋ยลงไปเพราะว่า ส่วนใบชุดที่สองเขาก็เริ่มทยอยแล้วนะครับ เนาะ ใบที่สองเขาเขาก็เริ่มเห็นไหมครับเริ่มเริ่มปริแล้วนะครับเริ่มปริ นะครับก็ถ้าใบชุดที่สองขึ้นมาเราก็ ทำตามสูตรไปนะครับก็ฝากพี่เพื่อนๆกันแล้วกันเนาะใครมีปัญหาอะไรสอบถามหรือจะเอาผมเป็นแนวทางเนี้ยก็สอบถามมาได้ใน inbox หรือในข้อความของ TikTok นี้ก็ได้เลยนะครับ ยินดีตอบยินดีให้คำปรึกษาเนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ การปลูกทุเรียนต้องเข้าใจพื้นที่นะครับสภาพอากาศและสภาพดินด้วยนะครับเกษตรทำเงินทำแล้วเข้าใจทำแล้วมีความสุขครับ